สวัสดีครับ ผมสนุก PPM ฟาร์ม นะครับ ก็ วันนี้นะครับจะมา สอนนะครับบอกนะเคล็ดลับสำหรับการคัดไก่นะเพื่อมาเลี้ยงชนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ พี่ๆมือเก่าๆก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ก็สำหรับเคล็ดลับเทคนิคของผมนะครับ มีอยู่แค่ 3 ข้อเท่านั้นนะครับ ให้ มือใหม่นะครับ ลองไป นำไปใช้ดูนะครับนะฮะการคัดไก่1นะครับ โครงสร้างดี ผิวหนังดีนะครับ 2 มีความเร็ว 3 เบอร์แข้งหนักหน่วงนะครับ ตีแรงแทงลึกนะครับ ตีจำแผลนะ อย่างที่ 3 นี้นะครับ อยากจะให้โฟกัสไปอย่างที่ 3 นี้นะครับ ข้อที่ 3 นะครับ เรื่องของการวางแผลเรื่องของเบอร์แข้งนะครับ ดูอย่างไรนะครับ เวลาไก่ตีเนี่ยนะครับ คู่สู้มีอาการนะครับ อย่าเลือก ที่มันตีแผลเปิดปะนะครับนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ได้นะครับ ถ้ามันตีแผลเปิดปะคือมันตีไม่จำแผล ส่วนใหญ่ไก่พวกนี้มันตีไก่อยู่ยากนะแต่ตัวไหนนะครับที่มันตีไก่แล้วมีอาการนะมันตีเปิดปะก็จริงแต่มันตีแล้วมีอาการนะครับ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะก็แค่นี้นะครับ และเราก็มาเลี้ยงให้แข็ง ซ้อมให้แข็งนะครับสำคัญนะครับสำคัญยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเลยนะครับ คือความแข็งนะครับ แข็งไว้ก่อนนะครับนะฮะ เหมือนกับคำพูดที่ว่าเก่งไม่กลัวนะครับ กลัวแข็งนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะครับ ท่านจะเก่งแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเจอของแข็งเมื่อไหร่ก็หมดเก่งนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ สั้นๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ